สวัสดีครับผมช่างแบ็คร้าน Partyshop นะครับ วันนี้เรามาทดสอบชุดถุงลมที่ติดตั้งได้ ใช้ได้กับรถทุกรุ่นนะครับ ที่ไม่มีถุงลมมาครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นโหมดสลับนวดได้ด้วยครับ 1 2 3 ครับ เวลาเราขับรถก็จะกดนวดได้ครับนี่ก็จะมีให้สลับโหมด หรือถ้าเราจะไม่กดนวด เรากดให้เป็นลัมบา กดให้ดันหลังอย่างเดียวก็ได้ครับ เวลาเราเมื่อยเวลาขณะขับรถนะครับ ก็ชุดนี้สามารถติดตั้งได้กับรถทุกรุ่นนะครับ อันนี้ส่วนคันนี้ผมจะติดตั้งในรถ D-Max นะครับ ปี 2018 นะครับ ก็สวิตช์ก็จะไว้ข้างเบาะครับ จะไว้ที่กาบข้างเบาะนะครับ ก็จะเจาะไว้ไม่น่าเกลียดครับนี่ครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ท่านใดสนใจงานติดตั้งครับ หรือจะติดตั้งกับรถรุ่นไหน บอกได้เลยนะครับ แจ้งได้เลยนะครับ หรือสนใจติดต่อที่เบอร์โทร 0877056798 ครับ เบอร์นี้สามารถแอดไลน์ได้ครับ หรือดูผลงานที่หน้าเฟซนะครับ เฟซแบ็กเสกสรรนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ ยังไงฝากด้วยนะครับ